สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ คนค้นพระนะครับ อี พี ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ รายการละสามร้อยบาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หก นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ สนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามานะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จนะครับเนื้อหาหนึกนุ่มเลยครับนี่ครับ นี่กระเทาะด้านบนนะครับ ต่อไปหมายเลขสองก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ หมายเลขสามครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับเนี่ยครับ มีรอยประกบด้านข้างแล้วก็มีรอยแต่งนะครับ หมายเลขสี่นะครับเป็น เป็นคล้ายๆเหรียญหล่อนะครับเนี่ยครับมีอุดผงแล้วก็เป็นเนื้อทองผสมนะครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเทียมนะครับวัดกษัตริย์ตานะครับเนี่ย ไหลทองบางๆนะครับ วัดกษัตริย์ตาธิราชนะครับ เหรียญหลวงปู่เทียมวัดกษัตริย์ตาธิราชนะครับรุ่นแรกนะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นเหรียญ ทรงผนวดสองสี่เก้าเก้านะครับ อัลปาก้านะครับนะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับ หมายเลขเจ็ดครับเป็น หลวงพ่อปานนะครับพิมพ์พระปานขี่มิ่นนะครับ มีอุดผงนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อปันวัดแม่ยะรุ่นแรกเนื้ออัลปาก้านะครับ พ่อปันวัดแม่ยะรุ่นแรกเนื้ออัลปาก้านะครับ หมายเลขเก้านะครับเป็น หล่อหลวงพ่อทารุ่นสองนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลขสิบนะครับเป็น หลวงพ่อทาเหมือนกันครับ ทารุ่นแรกทองผสมนะครับรุ่นแรกนะครับอันนี้นะครับ หมายเลขสิบเอ็ดนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่เฮียงวัดป่านะครับนี่ครับ นี่ปิดทองมาจากในพิมพ์นะครับด้านหลังเป็นยันนะครับ ครับ หมายเลขสิบสองนะครับเป็น เต่าหล่อนะครับหลวงปู่หลิวนะครับนี่ครับ มีตอกโค้ดนะครับนี่ครับ เต่าหล่อโบราณหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับแล้วก็ตอกโค้ดนะครับ มีโค้ดนะครับ หมายเลขสิบสามเป็น เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยนะครับ เหรียญหล่อหน้าเสือหลวงพ่อน้อยครับ ทองผสมนะครับ หมายเลขสิบสี่นะครับเป็น หลวงพ่อพยุงนะครับ เป็นเตารีดหลวงพ่อพยุงวัดบัลลังก์ครับเนื้ออันปาก้านะครับ คมๆเลยนะครับ พ่อพยุงครับ นะครับยันชัดๆเลยนะครับนะครับ หมายเลขสิบห้าเป็นพระปิดตาหล่อโบราณสองหน้านะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ เป็นพระปิดตาหล่อโบราณสองหน้าเนื้อทองผสมนะครับ สิบหกนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อมุมนะครับปีศูนย์เก้านะครับ เหรียญหลวงพ่อมุมปีศูนย์เก้านะครับนี่ครับ จีวรคมๆตัวหนังสือ ชัดๆเลยนะครับนี่ครับ เป็นหลวงพ่อมุมนะครับปีศูนย์เก้านะครับหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอนะครับ หมายเลขสิบเจ็ดนะครับเป็น เจ้าแม่กวนอิมพันมือครับเนื้อนวะนะครับโบราณนะครับเนี่ยครับ ตาช่อตะไบด้านล่างครับเนี่ยครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ตำหนักเตาปูนนะครับ เป็นเนื้อนวะนะครับ เขียวเลยนะครับ ต่อมาหมายเลขสิบแปดนะครับเป็นหลวงพ่อหอมนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อหอมรุ่นแรกนะครับนี่ครับ มีเลี่ยมนะครับรูปหล่อหลวงพ่อหอมวัดชากหมากนะครับรุ่นแรกนะครับ หมายเลขสิบเก้านะครับเป็นพระผงเลี่ยมเก่านะครับเป็นครับ เป็นพระเนื้อผงพิมพ์สมาธินะครับเนี่ย เลี่ยมเก่าๆเลยครับเนี่ยครับพลาสติกเก่าๆเลยนะครับเนี่ยครับ ยี่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อจงนะครับ เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกครับออกวัดปราสาทนะครับ เหรียญสีมาหลวงพ่อจงนะครับออกวัดปราสาทนะครับ ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นแหวนหลวงพ่อดูครับ ปีสองห้าครับ มีรอยจานด้านล่างนะครับเป็นแหวนพระพุทธนะครับ ต่อโคนนะครับ ยี่สิบสองก็เป็นแหวนหลวงพ่อดูเหมือนกันนะครับปีสามสองนะครับ มีจานนะครับ ก็มีโคนนะครับ ไปหมายเลข ยี่สิบสามนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อแฉ่งวัดบางพังนะครับเนี่ย เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแฉ่งนะครับเนี่ย มีรอยตะไบรอยตัดช่อด้านล่างนะครับเป็นหล่อโบราณนะครับ หมายเลขยี่สิบสี่ครับเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับโลหะเก่าๆนะครับ มีรอยตัดช่อด้านล่างนะครับมีตะไบนะครับ หมายเลขยี่สิบห้านะครับเป็นพระเกจิเก่าครับนะครับเป็นเนื้อตะกั่วนะครับ ครับตะกั่วเก่ามากนะครับนี่ครับ หล่อโบราณนะครับ หมายเลขยี่สิบหกนะครับเป็น พระลีลานะครับ มีแนวดอกมะขามนะครับ พระลีลาเนื้อดินครับ หมายเลขยี่สิบเจ็ดนะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ พระเงินวัดดอนยายหอมนะครับ สภาพสวยนะครับนี่ครับ จีวรคมๆเลยนะครับ ตาลึกๆเลยครับนะครับ หมายเลข ยี่สิบแปดครับเป็นหลวงพ่อคูณนะครับ เป็นเหรียญเศรษฐีนะครับหลวงพ่อคูณนะครับ เมตตามหานิยมเหรียญเศรษฐีนะครับ ปีห้าเจ็ดนะครับนะครับ ทางหลวงพ่อคูณปลุกเสกครับเป็นเหรียญเศรษฐีนะครับครับ มีหมายเลขนะครับ สวยนะครับ ยี่สิบเก้านะครับเป็นหลวงปู่โต๊ะนะครับเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ สามสิบนะครับเป็น หลวงพ่อสมชายนะครับรุ่นสร้างเจดีย์นะครับ สามองค์นะครับ เป็นรูปหล่อนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อสมชายสามองค์นะครับ สามร้อยบาทนะครับสามองค์สามร้อยบาทนะครับ สนใจนะครับ โทรหรือทักไลน์เข้ามาเลยนะครับศูนย์ แปด สี่ เก้า ศูนย์ สาม เจ็ด หก เจ็ด หกนะครับเบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ คนค้นพระนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอจบไปเพียงก่อนนะครับขอบคุณครับ